เนี่ยพี่น้อง บ้านของพ่อแม่หลังจากที่เพิ่นเสียไปแล้วก็มีพี่สาวอยู่ อยู่คนเดียวเพิ่นก็ปล่อยให้รกร้างจั่งซี้ล่ะ ก็ได้ซูมเอาในแผนที่ Google เอา เพราะว่าบ่มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมยามถามข่าวหลังจากที่พ่อแม่เสียแล้ว ซูมเอาในแผนที่ Google เบิ่ง บ้านก็ร้างค่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่สาวอยู่คนเดียว นี่ ตอนนั้นเบิ่งใน Google นั่น แม่นั่งอยู่ใต้ฮ่มบักม่วง นี่ค่ะพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ขึ้นไป เพราะว่าเจ้าของอยู่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านนี้อยู่บ้านก่อ ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง เป็นบ้านที่เจ้าของอยู่ตั้งแต่น้อย จนอายุ 14 ปีก็มาอยู่กรุงเทพฯ มาอยู่กรุงเทพฯจนได้ประมาณ 38 อายุ 38 หรือ 32 หรือ 38 นี่จำบ่ผิดนะ ก็ขึ้นไปอยู่บ้านพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาใหม่ มาอยู่สมุทรสาคร จนว่าอายุ 47 48 ก็มาอยู่ภาคใต้ ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านดอกพี่น้อง เนี่ย บ้านก็รกร้าง เพราะว่าบ่มีคนดูแลเนาะ พี่สาวอยู่คนเดียวก็กำลังทรัพย์ก็บ่มี ก็ได้ซูมเอาแผนที่ Google เบิ่งจั่งซี้ล่ะ บ้านหลังนี้บ้านของพี่สาวค่ะทุกคน พี่สาวสร้างขึ้นมาก็กะว่าสิมาอยู่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มาอยู่ ได้เสียชีวิต ก็ปิดบ้านไว้ เนี่ย ปล่อยให้ร้างว่างเปล่า ตอนแรกแม่มาอยู่ แม่ก็อยู่มาโดนเติบละ จนว่าลาวอายุ 86 ลาวก็เสีย ลาวนอนหลับไปซื่อๆ พี่น้อง ปีที่แล้วนี่ก็ไปทำบุญ 100 วันลาวปีที่แล้ว เฮ็ดบุญแจกข้าวหา ตอนนี้ก็ปล่อยถิ่มบ้านหลังนี้ไว้ ปิดไว้วันเถาะ ถ้าเจ้าของขึ้นจากภาคใต้ไปก็ไปปัดกวาดเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งก็ได้ปัดกวาดทีหนึ่งอะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่หั้นเพิ่นก็ทำมาหาเลี้ยงชีพเนาะ ก็บ่มีเวลาได้สนใจดูแล ตอนแม่อยู่ก็ยังว่า เออ มีแม่อยู่คอยดูแลให้ เพียงแต่ได้ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอผ่านแผนที่ Google ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่ไกลก็บ่มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมยามถามข่าวคนทางบ้าน ใต้กับอีสานก็เกือบ 800 กิโล ขึ้นลงแต่ละเทื่อก็เกือบ 2,000 กิโลละพี่น้อง พากันขี่รถไปสองคนตายายเนาะ เปลี่ยนกันขับ ตอนปีที่แล้วไปงานบุญแจกข้าวแม่ก็ขี่รถเปลี่ยนกันขับไป ก็ค่อยไป กว่าสิไปฮอดเนาะ ก็ผ่านบ่รู้จักจังหวัดเนาะ ทุกจังหวัดต้องผ่านขี่รถ โอ้ย เมื่อยกว่าสิฮอด ไปฮอดก็ โอ้ย ได้ถ่ายรูปผ่าน Google เบิ่งเอาบ้าน บ้านของพี่สาวค่ะพี่น้องเนี่ย